เรื่องนี้ต้องคุย
เรื่องอะไร
อ้าว
มอเตอร์ไซค์ดิ
มอไซค์สิเพราะมันขึ้นมาแหวกบนทางเท้าอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ไอ้คำว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษไงใช่ไหมคนไทยก็ไม่ค่อยคุ้นเคย
ใช่
เราจะเรียกคำกันแบบหลายๆแบบนะ
ฮะ
บางคนเรียกมอไซค์จริงๆมันมอเตอร์ไซค์ถูกไหม
ใช่ motorcycle
มอเตอร์ไซค์ motorcycle ถ้าพูดแบบฝรั่งเนี่ยมันไม่ไหวนะมันดูดัดจริตไปนะ motorcycle
อ่ะฮะ จริตมาก
ใช่ไหม
เขา
คือจริงๆภาษาอังกฤษจริงๆมันใช้ motorcycle ก็ได้
อือฮึ
ใช่ไหมคือไอ้คำเนี้ยบางทีเรามาเรียกสั้นๆบางคนบอกเรียกไม่ได้มอเตอร์ไซค์ขึ้นเราเรียกแมงกะไซบางคนนะ
แมงกะไซ
เอาบางคนเนี่ยแบบบ้านนอกเนี่ยเรียกเฮ้ยวันนี้มันขี่แมงกะไซแล้วกัน
อ๋อเอาแมงกะไซมา ได้ยินก็เอาพูดแค่นี้รู้เรื่องละ
แมงกะไซนะฮะอย่างเงี้ย เราจะเรียกสั้นที่สุดก็คือเป็นมอไซค์
มอไซค์
ถูกไหมฮะมันไม่มีคำว่าเตอร์ถูกไหม
อือฮึ
อันนี้เป็นที่รู้กัน
ใช่
บางคนก็เรียกสั้นๆว่ารถเครื่อง
รถเครื่องรถถีบ
รถถีบไม่ใช่
อ๋อรถถีบอีกอย่างรถถีบจักรยาน
รถเครื่องเพราะมันจะต่างคือมันจะสับสนระหว่าง bicycle
กับมอเตอร์ไซค์
กับ motorcycle
ค่ะ
เพราะ motorcycle มันมีมอเตอร์ไงมอเตอร์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ก็คือเครื่องนะฮะ
อ๋อมอเตอร์อือฮึ ค่ะ
อันนี้ก็จะมาเรียกว่ารถเครื่อง
รถเครื่อง
ทีนี้ปัญหาก็คือบ้านเราเนี่ยจะมีประชากรของมอเตอร์ไซค์เยอะมาก
มากสิอาจารย์แล้วก็เกิดปัญหายุ้มหยิมยุบยิบไปหมดแล้วมันกลายเป็นเรื่องความเสียหายใหญ่ถึงเศรษฐกิจเชียวนะกระทบนะ
ใช่ไหม โอ้ ใช่ไหม ใช่ไหม
ขออนุญาตนิดหนึ่ง
เอาเลย
อาจารย์เห็นไหมว่าเวลาเราขับรถตามมอเตอร์ไซค์ที่ขับรถไปแล้วมีเด็กตัวน้อยๆเกาะเอวอ่ะอยู่ข้างหลังอ่ะอาจารย์กล้าเข้าไปใกล้ไหม
ไม่กล้า
กล้าไหม
ไม่กล้า
เท้านี่ไม่เหยียบคันเร่งเลยนะ
ใช่
ห่างเท่าไหร่ได้ห่างไปอ้าวแล้วรถติดไหม รถติดกันเป็นพืชเลยเพราะเราไม่กล้าเข้าไปใกล้กลัวไอ้ตัวเล็กข้างหลังมันล่วงลงมาเมื่อไหร่
ถูกต้อง
ถ้ามันหลับขึ้นมาหรือ
ใช่
มือมันปล่อยทำไมยังมีแบบนี้อยู่ในเมืองไทย
ไม่มีหรอกไอ้หมวกกันน็อกไม่ต้องพูดถึง
ไม่มี
ถูกไหม
ไม่มีทุกคัน
แล้วเปี้ยอะไรไหมผมเคยเห็นบางที
คือหมายความว่าไม่สวมแทบจะทุกคัน
ถูกต้องเลย
มีไม่ทุกคัน
บางทีเนี่ยเห็นตัวผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
แล้วมีผู้หญิงซ้อนท้ายซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นภรรยา
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่ามีสองคนที่ได้ตรงกลางมีลูกแทรกอยู่ตรงกลางนะ เหมือนยังอยู่ในท้องนะตัวเล็กๆซ่อนอยู่ในนั้นแทรกเข้าไปอยู่ตรงกลาง
เคยเห็นมา5 คนนั่ง
ก็เคยเห็น
3 คนอยู่ข้างหน้า
โอ้
2 คนอยู่ข้างหลัง
แล้วตกลงมอเตอร์ไซค์นี่มันรับกี่คน
ก็ถึงว่าสิแล้วไอ้คนที่ขับรถตามเนี่ยเห็นภาพเนี่ยขาอ่อนเลยรู้ไหมมันหวาดเสียวเท้าว่าไปเสียวว่าเดี๋ยวเขาล่วงลงมาจะทำยังไง
คือพี่แอดเนี่ยบางคนก็บอกเนี่ยก็เพราะคุณขับรถเก่งนะแต่คุณถึงได้ทำมาบอกว่าไอ้นี่มันนะคุณต้องนึกถึงหัวอกเขาดิเขาไม่มีอะไรจะไปไหนอ่ะ
อ๋อเขาจะไปไหนเงินเขามีแค่นี้เขาซื้อได้แค่นี้
ถูกไหมบางคนก็บอกต้องมองเห็นเขาว่าเขาเนี่ยคือเขาได้มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกไปโรงเรียนได้มอเตอร์ไซค์ไปที่นู่นที่นี่ก็เรียกว่าบุญหนักหนาแล้วถูกไหมฮะ
โอ้ย บุญของเขาแล้วสะดวกเขาที่สุดแล้ว
คือมันแล้วแต่ว่าเราจะมองทางมุมไหนถูกไหมฮะพอเราไปพูดกับเขาเขาบอกเนี่ยเขาก็เนี่ยดีที่สุดที่เขามีแล้วอ่ะถูกไหมฮะ
ใช่ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือได้ไหม หนึ่งใส่หมวกกันน็อกทุกคนที่นั่ง
อืม เออ
สองให้ความปลอดภัยหน่อย
เออ
ไม่ถึงกับรัดเข็มขัดเพราะไม่มีเข็มขัดจะรัดใช่ไหมเพราะนั้นก็สองคนหรือสามคนอนุญาตให้ลูกคนเดียวพอเนี่ยพอแล้ว
ใช่ใช่ อืมอืมอืม
แล้วอย่าเอาลูกนั่งข้างหลัง
เออ
บางทีลูกไม่มีนะแต่มีสี่ขาเชิดรับลมพริ้ว คนที่เป็นทาสหมาหน่อยก็ชื่นใจแล้วอุ้ยได้เห็นหมาเพลินเลยสิ
เออ เออ
นี่ไง นี่ไงน่ากลัวไหม
คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเป็นอะไรที่ต้องคู่เพราะถึงมอเตอร์ไซค์ปั๊บก็นึกถึงหมวกกันน็อก
แน่นอนมันต้องมาด้วยกัน
ถูกไหมฮะแล้วต้องนึกถึงความปลอดภัยในการใช้เพราะว่าเราใช้ศัพท์กันง่ายๆระหว่างเนื้อหุ้มเหล็ก กับเหล็กหุ้มเนื้อ
ใช่ เหล็กหุ้มเนื้อเนี่ย
เหล็กหุ้มเนื้อคือรถยนต์
รถเก๋ง
รถเก๋งใช่ไหมฮะ
ใช่
เราอยู่ข้างในไอ้เหล็กมันก็จะหุ้มเราไอ้เนื้อหุ้มเหล็กก็คือคน
ใช่
ไปคุมไอ้ตัวข้างนอก
มอเตอร์ไซค์
เวลาล้มไปเนี่ยเดือดร้อนถูกไหมฮะ
เละเลยล้มแล้วเละ
ถูกไหมฮะ
ล้มแล้วเละแม้จะมีหมวกกันน็อกก็ตามอะล้มแล้วเละ
เออ เออใช่ไหม
คือตัวเองไม่ทำเละเองก็คันอื่นมาทำให้ตัวเองเละ
เออ
หวาดเสียวจะตายพี่ไปเวียดนามมาเมื่อ 2-3 ปีพี่เห็นแล้วพี่ตกใจเลยเราเคยมองเวียดนามว่าอยู่แถวหลังเราสุดนะใน 10 ประเทศเรา
เออ เออเออ ฮะฮะ
ที่ไหนได้เขามีระเบียบพี่ต้องถ่ายรูปมาเลยล่ะว่าเวลาติดไฟแดงปั๊บเขาขับชิดข้างขวานะ
อืม
โอ้โหเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแถวมองไปพลืดเลยทุกคันต้องใส่หมวกกันน็อก
เออ
พี่ถามไกด์บอกโอ้โหนี่เขาใส่หมวกกันน็อกทุกคันเขาบอก ผิดกฎหมายนี่โดนปรับแรงเพราะฉะนั้นทุกคนให้ความร่วมมือว่า
เออ
เสียเงินค่าปรับไม่คุ้มกับซื้อหมวกกันน็อก
เออ
เห็นไหมเขาถึงได้แบบต้องมีหมวกกันน็อกและหยุดให้อยู่ในเลนของเขาห้ามมาเกะกะนะ
แล้วถ้าไปเวียดนามเนี่ยนะถ้ามันมีรถมอเตอร์ไซค์เยอะแยะมากมายบางคนไม่รู้จะข้ามถนนยังไง
ค่ะ ใช่
เขาบอกอย่างนี้คนที่ไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะแนะนำว่าถ้าไปเวียดนามเนี่ยคุณไม่ต้องไปรอข้ามให้รถมันหมดมันไม่มีหมดมันมาตลอด
ค่ะ ไม่มีทางนะมอเตอร์ไซค์มาตลอด
หลักการก็คือคุณก็เดินไปเลยเขาเรียก keep walking อ่ะเดินไปเลยแล้วเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เขาจะหลบเราเอง อย่าไปทำยึกยักอย่าไปทำเอ้ยขึ้นหน้าเอ้ยเดินถอยหลังไม่ว่าไม่ได้
ลังเลอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
เดินไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาหลบให้เราเอง
หลบเอง
นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรม
ของเขาเลยใช่ไหม
<laughs> ของเขาการข้ามถนน
โอ้เป็นเรื่องแล้วมิน่าไกด์ถึงแนะนำเราถ้าจะข้ามถนนเดินไปเลยนะคะ
เออ
อย่ารีรอ
ใช่
มอไซค์เขาจะหลบให้เราเอง
แต่กลับมาเมืองไทยคุณต้องเปลี่ยนความคิดนั้นทันทีนะ
เก่งเฮ เพราะ
คุณจะไปเดินประเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์หลบให้เราเดี๋ยวนะเลิกคิดเลย มันจะชนเราแน่นอนถูกไหมครับ
เขานึกว่าเราจะหลบให้เขาใช่ไหม
เราเดินข้ามทางม้าลายเนี่ยนะขอโทษทีนะมันก็เห็นว่าทางม้าลายมันยังผ่าหมากเข้าเลยเห็นไหมครับบางทีสามีภรรยากันหมายทำท่าจะสวีทหน่อยจูงมือกันเนี่ยนะมันชุบเข้าตรงกลางพอดีเลย
ตาย
ทำให้ครอบครัวแตกแยกได้นะปุ๊บเข้าไป
แตกแยกเลยแล้วอยู่คนละชั้นเลยนะคนหนึ่งไปสวรรค์อีกคนอยู่กับที่
เออ
น่าสงสารประเทศนี้จัง
แล้ว อุบัติเหตุที่เกิดกันมากที่สุดตอนนี้เรามาไล่บี้กันไอ้ใบขับขี่อะไรนะคนไหนตลอดชีพไม่ตลอดชีพอายุมากเลยนะ 80% ของอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดกับรถจักรยานยนต์
แล้วในเทศกาลสำคัญไปดูสิคะ
ถูกไหมฮะ
นอกจากจักรยานยนต์แล้วยัง ดื่มแอลกอฮอล์
ถูกต้อง
แล้วก็ขับจักรยานยนต์ แล้วก็มีสกอย
สกอยก็คือสาวซ้อนท้าย
ถูกมันยิ่งคึกใหญ่ไงเพราะฉะนั้นเมื่อข้าได้เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างแล้วโลกนี้เป็นของข้าจะควบไปทางไหนก็ได้
ไอ้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะถ้าเกิดว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์ปั๊บผู้หญิงที่ซ้อนท้ายเป็นแฟนเนี่ยนะมันตื่นเต้นนะพี่แอ
ฮะ อ๋อเหรอ
เวลาขับไปปั๊บมันจะต้องเบรกเป็นระยะระยะแล้วคนที่ชนข้างหลังนี่มันจะ
จึ๊ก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 เหรอ
ตื่นเต้น ถูกไหม
พี่ไม่เคย
แต่ว่าพอผู้หญิงคนนั้นได้เปลี่ยนสภาพจากแฟนเป็นเมียเนี่ยนะ
ค่ะ
บรรยากาศมันจะคนละเรื่อง
เอาเหรอเอาทำไมก็ซ้อนท้ายเหมือนกันนี่
มันจะอึดอัดมากมึงจะดันกูไป มึงจะดันกูไปถึงไหนกูรู้อยู่แล้วไอ้ผู้ชายไปไหนข้างหน้าไม่ได้ข้างหน้ามันก็โดนดันอยู่เหมือนกันข้างหน้ากูก็โดนดันอยู่ข้างหลังมึงจะมาดันกูทำไมอึดอัด
ฮาเกียร์
เดี๋ยวก็ตายกันทั้งทีม
เป็นกันปะ โอ๊ยตายละ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
แล้วอาจารย์เลยซื้อรถเก๋งเลยสิ
ไม่ก็เลยแยกไปคนละคันไง ตอนหลังสังเกตดูไหมสามีภรรยาแต่งงานก็ต้องผู้ชายคันผู้หญิงคันใช่ไหม
อ้าว มอไซค์
ไม่งั้นมันไม่ใช่ไหมมันไม่
โอ้มันยิ่งเต็มถนนเข้าไปใหญ่สิเนี่ยตอนนี้แล้วก็ไม่ค่อยใส่หมวกกันน็อกเลยหมวกกันน็อกที่เห็นเนี่ยมันไม่มาตรฐานเลยนะพี่พูดตรงๆนะเหมือนกับเอาพลาสติกมาครอบไว้เฉยๆอย่างนั้นน่ะ
มันไม่ใช่บวกกันน็อกบวกกันตำรวจ
อ๋อเข้าใจละ
ไม่ให้ตำรวจจับเท่านั้นเอง
มิน่าเราเห็นนะแบบตายถ้าเกิดอุบัติเหตุล้มลงมาเนี่ยนะหมวกก็ไปทางหัวก็ไปทางนะตายละ
ไอ้เนี่ยความเข้าใจนะพี่แอร์มีเรื่องเล่านะเขาบอกว่าเนี่ยคนเราอย่าไปคิดอะไรกันมากมาย
ค่ะ
ชีวิตนี้ไม่ต้องอะไรแน่นอน
อืม
เราสั่งซีอิ๊วขาวยังได้ซีอิ๊วดำเลย เราสั่งส้มตำยังได้มะละกอ นี่คือคำกล่าว
เออโอ้โห
ภาษาไทยนี่มันหลอกแท้ๆ
เออ
เอาซีอิ๊วขาวให้น้องเอาซีอิ๊วขาวมาที่มันเอาซีอิ๊วดำมาให้เราเห็นไหม
เออ
เวลาเราสั่งส้มตำมันเอามะละกอมาให้เราที่ตรงไหนอยู่จากรู้ตรงไหนเป็นส้มตำอยู่ตรงไหน
เออแล้วส้มอยู่ไหนเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตจะเอาอะไรแน่นอนเขาบอกมันมีเรื่องไง
เอาละสิ
ปรากฏว่าที่โรงเรียนเนี่ยครูก็แค่ว่าสอนนักเรียนนะ
ฮะฮะ
ครูเด็กสอนอนุบาลก็พยายามถามนักเรียน
ไม่ใช่ครูจุ๋ม
ไม่ใช่ครูจุ๋มแต่ลักษณะเหมือนคือเป็นโรงเรียนต้องดูเด็กก็ถามเด็กอ่ะคล้ายๆว่าทดลองนะ
ค่ะ
ถามหนู พ่อหนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
พ่ออายุเท่าไหร่
ถามเด็กนะพ่ออายุเท่าไหร่เนี่ยถามเด็กนะ
หนูจะตอบถูกไหมเนี่ย
หนูก็ตอบว่าพ่อหนูอายุ6 ปี
ฮะ
ครูก็งง
เป็นพี่พี่ก็งง
พ่อหนูอายุ6 ปี นี่หนู พ่อเขาต้องมีอายุมากกว่าหนูเยอะเลยหนูเพิ่ง6 ปีเองไม่ใช่เหรอแล้วพ่อหนูอายุ6 ปี
พ่อหนูจะ 6 ปีได้ไง
ก็ต้อง6 ปีสิคะ
เออ
เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นพ่อตอนที่หนูเกิดไง ก่อนหน้าไม่ได้เป็นพ่อ
โอ้ยเด็กพูดถูก
เอาตรงอ่ะ
อ๋อเด็กพูดถูกเป๊ะเลย
ตรงอ่ะ
ถูก
พ่อจริงๆแค่6 ปีเท่านั้น
เป็นพ่อหนูนะ6 ปี
ก็หนูเป็นคนแรกก่อนหน้าเขาไม่ได้เป็นพ่อเพิ่งเป็นในตอนนี้โอ้ตรงอ่ะแล้วครูก็ถามแล้วไอ้สูตรเนี่ยเรียนเขาเรียก
ถูก เออ
formula นะสูตรของน้ำอะ water เนี่ย
ค่ะ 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 HO2
เนี่ยนะมันคืออะไรเด็กก็บอกว่าสูตรของน้ำก็คือHI
อ่าฮะ
นะครับ H I J K L M N O
หืม
ว่าครูงงอะไร H I L H I I อะไร HIJMNKLO นี่ไหม
ก็ท่องภาษาอังกฤษมาเลย
ก็บอกอ้าว
ตัวอักษร
มันไม่ใช่มันต้อง H O ก็นั่นไง H2O ไงตั้งแต่ H ถึงตัว O ไงก็ถูกแล้ว
อ๋อ 2 ของเขาก็คือ TO2 ก็ตั้งแต่ H ไปถึง O เนี่ยมันมีตัวอะไรบ้าง
ก็เด็กมันตรง
โอ้โหเด็กรุ่นใหม่นี่อย่าไปเล่นกับความคิดเขาเช่นนะอู้ แล้วคนรุ่นเก่านี่อย่าคิดไปตามทันเด็กแล้วไปดักหน้าเด็กเป็นอันขาดเคารพกันบ้างกับความคิดเขา เด็กรุ่นเก่าต้องล่ำลากันสักทีละตรงนี้ได้วิธีคิดมาอีกแล้ว นี่เขามีนโยบายคืนความสุขให้กับประชาชน แต่บอกตรงๆนะคิดอย่างเด็กนะ คืนความสุขให้เป็นกำไรหรือให้กับประชาชนเนี่ยไปทำลายความสุขเดิมของเขาหรือเปล่าคิดกันให้ดีๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ